ณดินแดนห่างไกลที่ไม่มีใครรู้จักวิรัตชายหนุ่มผู้มีอดีตที่เต็มไปด้วยความลึกลับได้เดินทางกลับมายังหมู่บ้านเก่าแก่ของเขาหลังจากหายตัวไปนานหลายปีหมู่บ้านแห่งนี้ ตั้งอยู่ใกล้ป่าลึก ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะเรื่องราวที่เล่าขานกันมาเกี่ยวกับเงาที่ซ่อนอยู่ในป่านั้น เมื่อวิรัตกลับมาชาวบ้านที่เคยรู้จักเขาเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดวิรัตเปลี่ยนไปเขาดูเงียบขรึมมากขึ้น และไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหนในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่สิ่งที่ทุกคนรู้ก็คือหมู่บ้านแห่งนี้กำลังถูกครอบงำด้วยบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น คืนแรกที่วิรัตกลับมาถึงหมู่บ้าน เขารู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไปในหมู่บ้านมันไม่เหมือนเดิม หมู่บ้านที่เคยสงบสุขกลับเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชาวบ้านหลายคนเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ผู้คนในหมู่บ้านเห็นเงาลางๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในป่าบางครั้งพวกมันก็ปรากฏตัวใกล้บ้านและบางครั้งมันก็เข้ามาในหมู่บ้าน วิรัตพยายามสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ เขารู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาค้นพบในช่วงเวลาที่เขาหายไปสิ่งที่เงาเหล่านี้กำลังตามหาอาจเป็นสิ่งเดียวกับที่เขาได้พบในการเดินทางของเขา คืนหนึ่งวิรัตเดินทางไปที่ป่าใกล้หมู่บ้าน เพื่อตามหาเบาะแสขณะที่เขากำลังเดินลึกเข้าไปในป่าเสียงกระซิบแปลกๆดังมาจากทิศทางที่ไม่แน่ชัดเสียงนั้น เหมือนจะเรียกเขาเข้าไปในป่าและเงาลางๆเริ่มปรากฏตัวในสายตาของเขา วิรัตเดินลึกเข้าไปในป่าความเงียบที่ปกคลุมรอบตัวเขาเริ่มกดดันความหนาวเย็นของลมที่พัดผ่านต้นไม้ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองดูอยู่เงาลางๆที่เคยเห็นจากระยะไกลเริ่มชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่เขาก้าวเดินเขารู้สึกว่าพวกมันขยับตามเขา เสียงกระซิบเบาๆดังมาจากทิศทางที่ไม่แน่นอน เสียงนั้นแฝงไปด้วยความเย็นชาแต่มันเรียกชื่อของวิรัตอย่างชัดเจนวิรัต วิรัต เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ วิรัตหยุดชะงักเขาหันไปมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใครหมอกหนาที่ปกคลุมอยู่รอบๆทำให้การมองเห็นของเขายิ่งแย่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจคือเงาที่อยู่ไม่ไกลกำลังเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ วิรัตตัดสินใจเดินตามเสียงกระซิบเข้าไปลึกกว่าเดิม เขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันมาจากไหน แต่ความรู้สึกข้างในบอกว่า เขาจำเป็นต้องตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ ในที่สุดวิรัตมาถึงที่โล่งเล็กๆ กลางป่าที่นั่น เขาพบกับต้นไม้สูงต้นหนึ่งที่แปลกประหลาดมันดูเก่าแก่และทรุดโทรม แต่รอบๆต้นไม้กลับมีเครื่องรางและสัญลักษณ์โบราณที่ถูกสลักไว้บนหินรอบๆ เสียงกระซิบที่เคยได้ยินเงียบลงทันที เมื่อเขามาถึงบริเวณนี้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่ากลัว แต่ในขณะเดียวกันวิรัตก็รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในบริเวณนี้ ทันใดนั้นเงาลางๆปรากฏขึ้นชัดเจนมากขึ้นพวกมันดูเหมือนคนแต่ไม่ใช่คนเงาร่างเหล่านั้นยืนล้อมรอบต้นไม้ใหญ่วิรัตรู้ว่า พวกมันไม่ใช่เพียงแค่ภาพลวงตา แต่เป็นวิญญาณที่ติดอยู่ในป่าแห่งนี้ วิรัตยืนอยู่หน้าต้นไม้โบราณที่ดูเหมือนจะเก็บความลับบางอย่างเอาไว้ เขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้นั้นเสียงกระซิบที่เคยดังขึ้นในของเขาเงียบลงราวกับว่ามันพาเขามาที่นี่ เพื่อเฝ้าดูบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ เงาร่างที่ล้อมรอบต้นไม้ใหญ่ค่อยๆชัดเจนขึ้น พวกมันดูเหมือนจะเฝ้าดูวิรัตอยู่เงาร่างเหล่านี้ไม่ขยับและไม่มีเสียงใดๆออกมาราวกับว่า พวกมันเป็นเพียงสิ่งเงียบงันที่ถูกกักขังไว้ที่นี่มานานหลายปี วิรัตเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้และสังเกตเห็นสัญลักษณ์แปลกๆที่ถูกแกะสลักลงบนเปลือกไม้สัญลักษณ์เหล่านี้ดูเก่าแก่และเหมือนมีพลังบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเงาที่อยู่รอบๆเขาพยายามสัมผัสต้นไม้แต่ทันทีที่มือของเขาสัมผัสกับเปลือกไม้เขากลับรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านผ่านร่างกายของเขา ทันใดนั้นภาพลวงตาแวบเข้ามาในหัวของเขามันเป็นภาพของผู้คนที่ถูกสาปและติดอยู่ในป่านี้พวกเขาถูกทำพิธีกรรมบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้และถูกกักขังให้กลายเป็นเงาที่ไม่มีวันหลุดพ้นวิรัตเห็นภาพของนักบวชโบราณที่ทำพิธีสาปแช่งเหล่านี้และต้นไม้ต้นนี้เป็นศูนย์กลางของคำสาป เจ้าคือผู้ที่จะปลดปล่อยพวกเรา เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนและน่ากลัวเงาร่างหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดเริ่มขยับเข้ามาใกล้วิรัต วิรัตหันกลับไปมองเงานั้นมันมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวดราวกับว่ามันขอร้องให้วิรัตช่วยปลดปล่อยมันจากคำสาปที่ติดตัวอยู่ วิรัตต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรเขารู้ว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยเงาเหล่านี้แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าพิธีกรรมใดที่จะทำให้คำสาปนี้ถูกยกเลิกและเขาเองอาจต้องเสี่ยงกับพลังที่ไม่อาจควบคุมได้ วิรัตยืนมองเงาร่างที่เคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้นใบหน้าของเงานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานราวกับว่ามันต้องการหลุดพ้นจากบางสิ่งที่มันถูกผูกมัดไว้ในป่าแห่งนี้เสียงกระซิบที่เคยดังก้องในป่าเริ่มแผ่วลงแต่กลับเต็มไปด้วยความวิงวอนช่วยข้า ช่วยปลดปล่อยข้าด้วย วิรัตรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลจากพลังที่แผ่ซ่านออกมาจากต้นไม้โบราณเขามองดูสัญลักษณ์โบราณบนเปลือกไม้ที่เรืองแสงจางๆราวกับว่ามันเป็นสัญญาณของการถูกผูกมัดของวิญญาณในป่า เขาพยายามจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นภาพที่ปรากฏในหัวเมื่อครู่ยังคงชัดเจนนักบวชโบราณที่ทำพิธีคำสาปได้ใช้ต้นไม้ต้นนี้เป็นศูนย์กลางของการกักขังวิญญาณทุกดวงที่ผ่านมาที่นี่วิรัตต้องหาทางหยุดคำสาปนี้แต่เขายังไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไร พิธีกรรมที่ถูกทำผิดพลาดวิรัตพูดกับตัวเองเขารู้แล้วว่าวิญญาณเหล่านี้ถูกทำพิธีปลุกขึ้นมาโดยไม่สมบูรณ์ทำให้พวกมันต้องติดอยู่ที่นี่โดยไม่มีทางออก ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปปรากฏตัวชัดเจนขึ้น มันเดินเข้ามาใกล้และยืนอยู่ตรงหน้าวิรัตดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้าและโกรธแค้นแต่ไม่พูดอะไรมันเพียงแค่มองดูเขาราวกับว่าเฝ้ารอคำตอบบางอย่าง เจ้าต้องช่วยพวกเรา เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของวิรัตอีกครั้ง วิรัตรู้แล้วว่าตนเองไม่มีทางเลือกอื่นเขาต้องหาวิธีแก้ไขพิธีกรรมที่ผิดพลาดและปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ให้เป็นอิสระ ขณะที่เขากำลังคิดหาทางออกต้นไม้โบราณเริ่มสั่นไหวเบาๆราวกับว่ามันรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคืออะไรวิรัตรู้ว่าทางเดียวที่จะทำให้คำสาปนี้ถูกยกเลิกได้คือการทำพิธีกรรมใหม่อีกครั้งแต่ครั้งนี้ต้องทำอย่างถูกต้อง เขารวบรวมความกล้าและเตรียมตัวจะเริ่มทำพิธีทันใดนั้น ลมแรงพัดผ่านป่าเงาร่างลางๆรอบๆเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆทุกสายตาจ้องมองมาที่วิรัตรอคอยคำตอบที่จะนำพวกเขาไปสู่ความสงบสุข วิรัตรู้ว่าช่วงเวลาสำคัญได้มาถึงแล้วเขายืนอยู่ตรงหน้าต้นไม้โบราณที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์เรืองแสงลมที่เคยพัดเบาๆกลับรุนแรงขึ้นเหมือนเป็นสัญญาณว่าพิธีกรรมที่เขากำลังจะทำมีความสำคัญเพียงใดเงาร่างลางๆของวิญญาณที่ล้อมรอบต่างเฝ้ารอด้วยความหวังว่าครั้งนี้ พวกเขาจะได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปที่ติดตามพวกเขามานาน วิรัตหันมองไปรอบตัวเห็นเงาของวิญญาณหลายสิบร่างพวกมันไม่ใช่แค่เฝ้าดู แต่มีบางสิ่งบางอย่างในสายตาของพวกมันที่ทำให้วิรัตรู้ว่า เขาคือความหวังสุดท้ายวิญญาณเหล่านี้ ได้ถูกสาปให้ติดอยู่ในป่าแห่งนี้ โดยคำสาปที่ถูกผูกไว้กับต้นไม้โบราณแห่งนี้ เขาหยิบมีดเล่มเล็กที่พกติดตัวมาแล้ว เริ่มจารึกสัญลักษณ์ลงบนพื้นดินรอบๆต้นไม้สัญลักษณ์นี้ เป็นสัญลักษณ์โบราณที่เขาเคยเห็นในบันทึกเก่าๆ มันคือกุญแจที่จะปลดล็อกพลังของต้นไม้ และยกเลิกคำสาปที่กักขังวิญญาณเหล่านี้ เมื่อเขาเริ่มสวดมนต์ตามคำแนะนำในบันทึกลมก็พัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระซิบของวิญญาณดังก้องอยู่ในอากาศรอบๆตัวเขาราวกับว่า พวกมันกำลังสนับสนุนการทำพิธีครั้งนี้ ต้นไม้โบราณเริ่มสั่นไหวแสงจากสัญลักษณ์บนเปลือกไม้เรืองแสงจ้าขึ้นเหมือนกับว่ามันรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไร เจ้าคือผู้ที่ปลดปล่อยพวกเรา เสียงกระซิบดังก้องในหัวของวิรัตอีกครั้งคราวนี้ มันแฝงไปด้วยความรู้สึกขอบคุณและความหวัง ทันใดนั้นพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนและแสงจากต้นไม้ก็สว่างวาบขึ้นจนปกคลุมทั่วทั้งป่าเงาร่างที่ล้อมรอบวิรัตเริ่มค่อยๆจางหายไปทีละร่างวิญญาณเหล่านั้นได้หลุดพ้นจากคำสาปและกำลังเดินทางไปสู่ที่สงบ ลมเริ่มสงบลงและป่าทั้งป่ากลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้งต้นไม้โบราณยังคงยืนอยู่ตรงนั้น แต่แสงจากสัญลักษณ์ที่เคยเรืองแสงกลับดับลงวิรัตนั่งลงบนพื้นด้วยความเหนื่อยล้า แต่เขารู้ว่าตนเองได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว เขาได้ปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมด และทำให้ป่าแห่งนี้กลับคืนสู่ความสงบสุข หลังจากที่วิรัตทำพิธีกรรมเสร็จสิ้นและปลดปล่อยวิญญาณในป่า เขานั่งเงียบสงบอยู่ท่ามกลางลานกว้างที่ตอนนี้กลับคืนสู่ความสงบสุขต้นไม้โบราณที่เคยส่องแสงกลับสู่สภาพเดิมราวกับว่า มันได้ทำหน้าที่ของมันเสร็จสิ้นแล้ว เงาร่างที่เคยล้อมรอบเขาได้จางหายไปวิญญาณที่ติดอยู่ในป่าได้รับการปลดปล่อยสู่ที่สงบ วิรัตรู้สึกโล่งใจที่คำสาปที่ถูกผูกมัดอยู่กับป่าแห่งนี้ถูกยกเลิกแล้ว แต่ในใจลึกๆเขารู้ว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทางหน้าที่ของเขาไม่ได้จบลงเพียงแค่การปลดปล่อยวิญญาณ แต่ยังต้องเป็นผู้รักษาสมดุลและเฝ้าดูแลป่าแห่งนี้ต่อไป ขณะที่วิรัตลุกขึ้นยืนความเหนื่อยล้าจากการทำพิธีกรรมเริ่มจางหายไปแต่ความมุ่งมั่นใหม่กลับเข้ามาแทนที่เขารู้แล้วว่าป่าแห่งนี้ต้องการผู้พิทักษ์ที่จะคอยดูแลไม่ให้คำสาปใดๆกลับมาอีก เขาไม่สามารถทิ้งป่าแห่งนี้ไปได้ เมื่อเขากลับมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านที่เคยหวาดกลัววิญญาณและป่าเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงพวกเขาเห็นว่าป่ากลับคืนสู่ความสงบสุขหมอกหนาที่เคยปกคลุมหายไปและบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวกลับกลายเป็นความอบอุ่น วิรัตตัดสินใจเดินทางไปยังห้องสมุดเก่าแก่ของหมู่บ้าน เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์และความเชื่อมโยงระหว่างหมู่บ้านกับป่าเขาพบกับหนังสือเก่าๆที่เล่าถึงนักบวชและพิธีกรรมที่เคยทำในป่าแห่งนี้ มันบอกเล่าเรื่องราวของผู้พิทักษ์ป่าที่ต้องรับหน้าที่คอยปกป้องป่าและวิญญาณจากการถูกทำร้าย วิรัตรู้สึกได้ถึงความรับผิดชอบใหม่ที่ถูกมอบให้เขาต้องกลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งป่าคอยเฝ้าดู และปกป้องสมดุลของธรรมชาติและวิญญาณในป่า หลังจากที่วิรัตได้ศึกษาเรื่องราวในหนังสือโบราณเกี่ยวกับบทบาทของผู้พิทักษ์ป่า เขาเริ่มเข้าใจว่าความรับผิดชอบของเขานั้น ไม่ใช่เพียงแค่การปลดปล่อยวิญญาณ แต่ยังเป็นการเฝ้าดูแลไม่ให้สิ่งชั่วร้ายกลับมาครอบงำป่าอีกครั้ง หมู่บ้านที่เขาเติบโตขึ้นมานั้นมีความเกี่ยวพันกับป่าอย่างลึกซึ้งในอดีตผู้พิทักษ์ป่าเคยเป็นผู้ที่คอยรักษาความสมดุลระหว่างธรรมชาติ และวิญญาณพวกเขาจะทำพิธีบูชาและติดต่อกับวิญญาณ เพื่อให้ป่ายังคงเป็นที่อาศัยของทั้งคนและสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างสงบสุขแต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปผู้พิทักษ์เหล่านั้นสูญหายไปและถูกลืมเลือน วิรัตรู้ว่าการเป็นผู้พิทักษ์ป่าคือการสืบทอดมรดกแห่งความรับผิดชอบนี้ เขาต้องทำให้มั่นใจว่าป่าและหมู่บ้านจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขอีกครั้ง เขาต้องทำพิธีเพื่อปิดผนึกพลังที่เหลืออยู่ในต้นไม้โบราณและสัญลักษณ์ที่ถูกจารึกไว้ ค่ำวันนั้นวิรัตกลับไปยังป่าอีกครั้งลมเย็นพัดผ่านต้นไม้สูงและบรรยากาศรอบตัวกลับเงียบสงัดราวกับว่าป่ากำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่วิรัตเดินไปถึงจุดที่เขาเคยทำพิธีกรรมครั้งก่อน แต่คราวนี้เขารู้สึกถึงพลังที่ต่างออกไปมันเป็นพลังที่เต็มไปด้วยความสงบและยิ่งใหญ่ วิรัตหยิบเครื่องรางที่เคยถูกบันทึกไว้ในหนังสือ เขาวางมันลงบนพื้นดินรอบต้นไม้โบราณ และเริ่มทำพิธีบูชาตามวิธีการโบราณที่เคยถูกสืบทอดมาแสงจันทร์ส่องลงมาจากฟ้าและป่าเงียบสงัด จนสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เมื่อพิธีบูชาเสร็จสิ้นวิรัตรู้สึกได้ว่าพลังที่อยู่รอบๆต้นไม้ได้สงบลงป่าแห่งนี้ ได้กลับคืนสู่ความสมดุลอีกครั้งหน้าที่ของเขาในฐานะผู้พิทักษ์เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่วิรัตทำพิธีบูชาและปิดผนึกพลังของป่าเขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบตัวบรรยากาศ ที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียดกลับกลายเป็นความเงียบสงบที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณแห่งธรรมชาติต้นไม้โบราณที่เคยส่องแสงกลับมาสู่สภาพเดิม แต่มันเต็มไปด้วยความสงบและไร้ความน่ากลัว วิรัตเดินกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับความมั่นใจในบทบาทของตน เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ชายหนุ่มที่เคยออกเดินทาง เพื่อตามหาคำตอบอีกต่อไป แต่เขาได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ของหมู่บ้านและป่าแห่งนี้หน้าที่ของเขา คือการรักษาสมดุลระหว่างธรรมชาติและวิญญาณและป้องกันไม่ให้พลังอันมืดมิดกลับมาครอบงำอีก วันรุ่งขึ้นชาวบ้านเริ่มรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในป่าหมอกที่เคยปกคลุมหมู่บ้าน และความหวาดกลัวที่เคยมีต่อวิญญาณในป่าค่อยๆหายไปผู้คนเริ่มรู้สึกสบายใจมากขึ้นพวกเขาออกมาทำงานในไร่และพูดคุยกันอย่างร่าเริงราวกับว่าเรื่องราวของป่าและคำสาปนั้นเป็นเพียงอดีตที่ห่างไกล วิรัตรู้ว่าการทำพิธีบูชาและปิดผนึกพลังในป่าไม่ได้หมายความว่าหน้าที่ของเขาจะจบลงเพียงเท่านั้น เขาต้องคอยเฝ้าระวังและดูแลป่าให้คงอยู่ในสมดุลเสมอชาวบ้านต่างพากันขอบคุณวิรัตที่ทำให้หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ในใจของวิรัตเขารู้ว่าการเป็นผู้พิทักษ์นั้นเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่และยาวนาน วันหนึ่งชายแก่ที่เคยเป็นผู้เฝ้าหมู่บ้านมาตลอดชีวิตเข้ามาหาวิรัตเขายิ้มพร้อมกับบอกว่า เจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปแล้ววิรัตแต่เจ้าก็ต้องไม่ลืมว่าหน้าที่ของผู้พิทักษ์ไม่ได้หมายถึงการรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่เป็นการป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอีก คำพูดของชายแก่ทำให้วิรัตรู้ว่าหน้าที่ของเขายังไม่สิ้นสุดป่าแห่งนี้ จะต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่ามันจะเป็นที่อยู่อาศัยของทั้งมนุษย์ และวิญญาณได้อย่างสงบสุขตลอดไป แม้ว่าความสงบสุขจะกลับคืนสู่หมู่บ้านและป่า แต่วิรัตรู้ดีว่าหน้าที่ของเขาในฐานะผู้พิทักษ์ยังคงดำเนินต่อไปวันเวลาผ่านไปหมู่บ้านเต็มไปด้วยชีวิตที่สดใสผู้คนที่เคยกลัวป่ากลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติความสงบสุขดูเหมือนจะอยู่คู่กับหมู่บ้านตลอดไป แต่ในใจของวิรัตเขารู้ดีว่าความสงบนี้อาจเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่ง วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินตรวจตราป่าเขาพบกับสัญลักษณ์ใหม่ๆบนต้นไม้ที่ไม่เคยมีมาก่อนสัญลักษณ์เหล่านี้ ดูคล้ายกับที่เขาเคยเห็นในพิธีกรรมเก่า แต่ดูเหมือนมันจะเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผยวิรัตรู้สึกได้ถึงพลังแปลกประหลาดที่ซ่อนอยู่ เขารีบกลับไปที่ห้องสมุดในหมู่บ้าน เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสัญลักษณ์เหล่านั้น ขณะที่เขาค้นหาในหนังสือเก่าๆ เขาพบกับบันทึกหนึ่งที่บอกเล่าเกี่ยวกับคำสาปที่สอง คำสาปนี้เป็นสิ่งที่เชื่อว่ามันถูกซ่อนอยู่ในป่า และสามารถถูกปลุกขึ้นมาได้หากวิญญาณที่ถูกปลดปล่อย ไม่ได้รับการปกป้องอย่างถูกต้อง วิรัตเริ่มรู้สึกถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น เขารู้ว่าการเป็นผู้พิทักษ์ไม่ใช่แค่การปลดปล่อยวิญญาณ หรือทำพิธีบูชา แต่ยังหมายถึงการรักษาสมดุลและป้องกันไม่ให้คำสาปใดๆ กลับมาครอบงำป่าอีก คืนนั้นขณะที่วิรัตกำลังนั่งคิดถึงสิ่งที่เขาพบเสียงกระซิบแปลกๆ ก็ดังขึ้นมาอีกครั้งเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงของวิญญาณที่เคยได้ยิน แต่เป็นเสียงที่แฝงไปด้วยความมืดและความโกรธ เจ้าจะไม่สามารถปกป้องพวกเราได้ เสียงนั้นดังก้องในหัวของเขาวิรัตรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสัญลักษณ์ที่เขาพบในป่าคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ คำสาปที่สองอาจถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง วิรัตต้องหาทางป้องกันไม่ให้คำสาปนี้กลับมาทำลายหมู่บ้านและป่าอีกครั้ง เขาตัดสินใจที่จะเดินทางลึกเข้าไปในป่าอีกครั้ง เพื่อตามหาต้นตอของพลังนี้ และหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หลังจากที่วิรัตพบสัญลักษณ์ลึกลับบนต้นไม้และเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหัว เขารู้ว่าคำสาปครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น และมีบางสิ่งในป่าที่พยายามจะตื่นขึ้นอีกครั้งคืนนี้ เขาตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าเพื่อหาทางหยุดยั้งพลังชั่วร้ายที่แฝงอยู่ ขณะที่วิรัตเดินลึกเข้าไปในป่าหมอก เริ่มปกคลุมหนาขึ้นบรรยากาศรอบตัวเงียบงันผิดปกติไม่มีเสียงนกร้อง หรือเสียงลมพัดราวกับว่าป่าทั้งป่าหยุดหายใจเงาลางๆเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเขาเสียงกระซิบแผ่วเบาแว่วมาเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้าดูการกระทำของเขาอยู่ วิรัตเดินต่อไปจนมาถึงบริเวณที่เขาเคยทำพิธีกรรมปลดปล่อยวิญญาณต้นไม้โบราณ ที่เขาเคยใช้ทำพิธียังคงยืนต้นอยู่ตรงกลางลาน แต่คราวนี้มันกลับมีสัญลักษณ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนปรากฏอยู่บนเปลือกไม้สัญลักษณ์เหล่านี้ ดูเหมือนเป็นการเตือนเกี่ยวกับพลังอันชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในป่า เขาหยิบเครื่องรางที่พกติดตัวมาด้วย และเตรียมทำพิธีเพื่อหยุดยั้งพลังนั้น แต่ทันใดนั้นลมแรงก็พัดผ่านต้นไม้ทำให้หมอกหนาทึบเข้ามาปกคลุมลานกว้างเสียงกรีดร้องของวิญญาณดังขึ้นจากทุกทิศทางเงามืดเริ่มเคลื่อนไหวรอบๆตัวเขา เจ้าจะไม่สามารถหยุดข้าได้ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืด มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในป่ามานานนับศตวรรษพลังนี้ถูกปลุกขึ้นมาโดยคำสาปที่ซ่อนอยู่ในป่าและตอนนี้ มันพร้อมที่จะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า วิรัตรู้ว่าเขามีเวลาไม่มากแล้ว เขาต้องรีบทำพิธีก่อนที่พลังนี้จะหลุดพ้นออกมาเขาจุดเครื่องรางและเริ่มสวดมนต์ตามที่บันทึกโบราณระบุเสียงกระซิบที่เคยก่อกวนตอนนี้ เริ่มเงียบลงแต่เงาร่างเหล่านั้นยังคงเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แสงสว่างจากเครื่องรางเริ่มส่องแสงจ้าออกมาลานกว้างถูกปกคลุมด้วยแสงสีทองสัญลักษณ์บนต้นไม้เริ่มเรืองแสงอย่างช้าๆหมอกที่เคยหนาทึบเริ่มจางหายไปเงามืดที่เคยล้อมรอบวิรัตค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ เมื่อพิธีกรรมสิ้นสุดลงวิรัตรู้สึกได้ถึงความสงบที่กลับคืนมาพลังที่เคยถูกปลุกขึ้นมาได้ถูกผนึกไว้อีกครั้งป่าแห่งนี้ กลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นความสงบที่ยั่งยืน